ตอนนี้นะคะ เราโปะแป้งแต่งทำผมเรียบร้อยแล้วทุกคน น่ารัก แล้วก็กำลังโปะครีมแตงโม ครีมเสร็จ ก็เพิ่งซื้อมาจาก CJ แต่ละตัวนะครับ เราก็จะ โปะตา แล้วเราก็จะปัดตาสีนี้ จะได้แบบนี้น่ารักไหมทุกคน จะปัดอันนี้เพื่อขนตานะทุกคน เสร็จแล้วขนตาเรียบร้อย ปัดขนตาจะได้แบบนี้ แล้วก็แก้ม เสร็จแล้วปัดแก้มเสร็จแล้วต่อไปเราจะที่สองเนี่ยแค่นี้เอง ปัดตา แล้วก็ นี่ ทาสีนี้เสร็จแล้วก็จะทา อันนี้อุทัย เก่ามาก ของพี่ปี 4นะคะ แล้วเราก็เตรียมของไว้แบบมากมาย เดี๋ยวแทรกรูปไว้ในท้ายคลิป เสร็จแล้ววันนี้ สีธรรมชาติ หวานหวาน เราทาสีนั้นรองพื้นใช่ไหมแล้วเราก็จะทาสีนี้เข้าไปอีกทีหนึ่ง เห็นไหมให้มันปรับแบบมีสีแดงเล่นสีแดงนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้ว แถมลุควันนี้ไปประชิมนิเทศของพี่ปี 4นี่เองไป congratulation กับพี่ปี 4นะคะ แล้วก็ จากคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ปี 4ทุกคนด้วยนะคะ ที่จบ ไปนะคะ ก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในการงานที่ตัวเองเรียนมานะคะ congratulation ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าบรรยากาศในงานประชิมนิเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย
All the faces flashing by. Said hello, we've said goodbye. Maybe we'll meet up again in love. Next life, no one said.